สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ Facebook Fanpage ทุกท่านครับ สวัสดี FC นะครับผมผู้ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้เลยนะครับผม วันนี้พบกับผมร้านไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับพบกันช่วงบ่ายๆครับผมของวันจันทร์ที่ 18 ครับเดือนเมษายน 2565 ครับ วันนี้ครับผมทางร้านมีสินค้าเข้าใหม่มานำเสนอครับเป็นรถไถเก่าญี่ปุ่นครับผมตัวนี้จะเป็นรถไถคูโบต้านะครับผมรุ่น L2202 DT M นะครับผมตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าขนาดเครื่องยนต์3สูบ 20 แรงม้านะผมพวงมาลัย power ขออภัยครับพวงมาลัยธรรมดานะผมตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อ four wheel นะครับผมมาพร้อมอุปกรณ์ใบดันดินหน้าผ่านหลังนะครับผม ตัวนี้นะครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผมเราจะขายตามสภาพนะผมก็สภาพก็ประมาณนี้ครับผมรถใช้งานอยู่นะครับผมตัวนี้รถใช้งานอยู่ ราคาย่อมเยาครับผมตัวนี้นะครับผมราคาก็อยู่ที่ 79,000 บาทนะครับผม 79,000 บาท ราคาไม่ถึงแสนสำหรับท่านใดที่งบน้อยนะครับผม FC ที่งบน้อยครับผม หาเงินใช้ตามงบนะครับผม ต้นทุนใช้ในครอบครัวนะครับผมตัวนี้เลยครับผมขับเคลื่อน4ล้อ four wheel นะครับผมตัวนี้จะเป็นรถคูโบต้าเก่าญี่ปุ่นนะครับผมเครื่องยนต์3สูบนะครับผม อุปกรณ์ก็จะมีดันดิน่าพานหลังนะครับผม ครับก็ตามสภาพนี้แล้วครับผมรถใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมไม่ได้เสียหายตรงไหนนะครับผม ที่เราขายตามสภาพนะครับผมมันก็จะไม่มีกระจังข้างกระจังหน้าประมาณนี้ครับ ก็รถตัวนี้ก็ถือว่าสภาพโอเคนะครับผมได้ใบดันดินผานหลัง 79,000 บาทนะครับผม FC ท่านใดสนใจครับผมติดต่อสอบถามได้เลยครับผม 0828740072 นะครับผม 0828740072 ครับรถเราจอดอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กนะครับผม มาไม่ถูกก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะครับผม หลังจาก ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวจะพาไถให้ดูให้ FC ได้รับชมกันนะครับผม ตัวนี้เครื่องเกียร์พร้อมใช้นะครับผมตัวนี้ก็ยังไม่เช็คระบบกุญแจเดี๋ยวเรา เช็คระบบกุญแจให้ใหม่นะครับผม ครับเพราะตัวนี้ก็ได้จี้ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าตัวนี้ซีวิกุญแจเสียเดี๋ยวเราเช็คให้ใหม่ นะครับเอาเลยครับสตาร์ทเลย ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ไม่มีระบายนะครับตัวนี้ เนี่ยท่อหายใจนะครับเขาเรียกท่อหายใจตัวนี้ไม่มีท่อระบายไม่มีระบายนะผม เดี๋ยวผมจะพารับชมไปเรื่อยๆนะครับผมก็ FC ท่านใดที่สนใจก็ ลองรับชมคลิปนี้ดูนะครับผมก็ จะพามาทดสอบ คูโบต้าเก่าญี่ปุ่นนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับผมเดี๋ยวทดสอบระบบหางระบบ เฟิร์ส เดี๋ยวทดสอบระบบอะไรให้ดูต่างๆนะครับผมเอาชัดๆเลย มาครับคลิปครับ ครับก็หลังจากทดสอบระบบไฮดรอลิกการไถการอะไรต่างๆนะครับผมก็ตัวนี้รถก็พร้อมใช้งานนะครับผมแต่ย้ำนะครับตัวนี้เราจะขายตามสภาพเราไม่ได้ปรับปรุงสภาพใดๆนะทั้งสิ้นนะครับผม เราตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับผม ครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เช็คระบบไฟตาให้ใหม่ครับไฟตาไฟส่องสว่างนะครับผมชุด PTO ทำงานได้ปกตินะครับผม ยางหลังดีนะครับผมราคาก็สมราคาครับผมราคา79,000 บาทนะครับผมใครเร็วใครได้ครับคันนี้ครับผม ราคานี้ รถ four wheel อาจจะอยู่ไม่นานครับสภาพนี้ครับผมขับเคลื่อน4ล้อ four wheel นะครับผมพวงมาลัยก็ธรรมดาอยู่นะครับผมก็ไม่หนักไม่อะไรนะครับผม ไถดีครับผมตัวนี้ไถดีกำลังไม่ตกนะครับผมราคา 79,000 บาทนะครับ FC ท่านใดสนใจครับผมติดต่อสอบถามได้ผม 0828740072 ครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อำเภอห้วยเม็กนะครับผมอยู่ที่อำเภอเม็กก็ต้องขออภัยด้วยครับผม เครื่องเกียร์ดีดังนิ่มๆครับราคา 79,000 บาทนะครับผม ครับ FC ท่านใดสนใจก็แวะสอบถามกดเบอร์โทรได้เลยครับผม 0828740072 ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก FC ทุกท่านครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือ2ร้านไอเทคเตอร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับทางร้านก็ขอจบการถ่ายทอดสดไปเพียงแค่นี้ครับผมก็กลับ ขอบพระคุณครับที่สละเวลารับชมคลิป ช่องทางรถไถมือ2ร้านไอแท็กเตอร์ด้วยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาจากไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ